ก่อนที่จะมาทำเกี่ยวกับตู้กาแฟนะคะ ก็มีอาชีพขับรถตู้ค่ะ ขับรถตู้ และทีนี้ช่วงที่วิกฤตก็มันไม่มีลูกค้าเนาะว่าทำไมป๊อกถึงกล้ามาลงทุนกับตู้กาแฟตัวนี้ เพราะป๊อกมองเห็นโอกาสไงว่าเราไม่ต้องเหนื่อย เราไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องมาคอยนั่งชงนั่งเฝ้ามันนะคะ เราใช้เงินทำงานป๊อกมองเห็นเล็งเห็นโอกาสตรงนี้ป๊อกก็เลยตัดสินใจเลย ไม่คิดเยอะเลยนะวันนั้นก็มีทงมีทองในตัวก็ขายเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่ารถตู้เราก็ไปไม่ได้นะคะทำอะไรไม่ได้เราก็เลยมาขายส้มตำเนาะพอขายส้มตำก็อยู่ในช่วงวิกฤตหนักๆก็คือโควิดมาเนี่ยป๊อกก็ต้องขายได้วันละสองร้อยบางวันก็ขาดทุนนะคะป๊อกก็เลยมาได้ตู้กาแฟนะคะตู้กาแฟช่วยชีวิตได้เยอะเลยค่ะป๊อกลงไปตอนนี้ก็สี่ตู้นะคะส่วนตัวลงไปสี่ตู้แล้วก็ป๊อกเอาไปวางที่โรงเรียนนะคะ
อืม
วางที่โรงเรียนเนี่ยก็ได้วันหนึ่งพันกว่าบาทค่ะ
อืม
วันละพันกว่าบาทเนี่ยสองเดือนเราก็คืนทุนแล้วนะคะ
อืม
แล้วป๊อกก็เอาเงินตรงนั้นแหละก็มาซื้อตู้ต่อไปเรื่อยๆนะคะจนได้สี่ตู้แล้วค่ะก็สิบบาทเนี่ยเราได้กำไรห้าบาทนะคะต่อแก้วค่ะก็คือว่าในช่วงวิกฤตทำไมถึงกล้าซื้อทำไมถึงกล้าลงทุนเนาะเหมือนฝากเงินในธนาคารยิ่งกว่านะคะเพราะว่ามันออกดอกเบี้ยให้เราทุกวันลงทุนหลักหมื่นนะคะเออเงินมันหาเงินให้รายได้ให้เราทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวก็ไม่ยากนะคะเราก็แค่ใช้เหรียญสิบเนาะก็หยอดลงไปเลยค่ะหยอดเหรียญสิบแล้วเราก็เลือกเมนูได้เลยเห็นนะคะว่าเราต้องการอะไรกาแฟไหม
กดเลยครับ
เอสเปรสโซ่อันนี้เอสเปรสโซ่นะคะ
ดูไปละ
แล้วก็ยกออกมานิดนึงนะคะเห็นไหมคะว่าอันเนี้ยกลิ่นหอมอันนี้ลูกค้าทุกคนนะคะที่ทานไปเอ่อป๊อกก็ได้สอบถามว่าขนาดคนที่คอกาแฟนะคะยังบอกว่าของเราอร่อยนะคะของเราเห็นไหมมันเป็นฟองออกมาอย่างนี้เลยชงให้เสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องไปต้มไม่ต้องเราคือเราไม่ต้องเสียเวลานั่งต้มนั่งอะไรละนั่งชงละอันนี้คือจบนะคะสิบบาทเนี่ยจบแล้วก็อร่อยไม่มีไขมันทรานนะคะเป็นเราไม่ต้องเช่าที่เราไม่ต้องอ่านั่งเฝ้ามันเนาะเราให้เขากินเปอร์เซ็นต์พออย่างป๊อกไปวางป๊อกก็ให้เขากินเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ทำเลนะคะว่ามันมันแล้วแต่ทำเลแต่ถามว่าตู้เราเนี่ยต่อให้ทำเลที่แบบว่าเอาพูดแบบชาวบ้านเนาะขี้หมูขี้หมาทำเลแบบว่าไม่ดีก็ยังได้นะคะวันละยี่สิบแก้วสิบกว่าแก้วยี่สิบอันนี้แบบทำเลอย่างไม่ดีเลยนะแต่ถ้าทำเลดีๆอย่างเช่นโรงงานโรงพยาบาลโรงเรียนที่เอาไปลงเนี่ยวันละสี่พันห้าพันได้ค่ะ